The pressure just pulls me. Stop, it keeps growing and
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอดิศรพึ่งยาวันนี้อยู่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีนะครับมีคุณเวศักดิ์นินกัดร่วมบรรยาย ก็บรรยายกันที่นี่หลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับบรรยากาศสุดยอดเหลือเกิน
ใช่แล้วครับคุณอดิศร นอกจากบรรยากาศที่สุดยอดแล้ว เชื่อว่าเกมจะต้องเข้มข้นเร้าใจอย่างแน่นอน
แล้วก็ได้บอลคืนอีกครั้งหนึ่งครับ ฟาเบรกาสอาจจะยิงครับ ทันเวลาพอดีครับจังหวะตัดบอล เป็นสูตรสำเร็จเลยครับสำหรับอาร์เซนอลทุกคนคิดว่าพวกเขาจะได้3คะแนน อิบราฮิโมวิชพลิกหลบตัวประกบได้อ้าวแล้วก็ยิงครับ อาร์เซนอลได้ลูกเตะมุม พยายามที่จะเก็บบอลเล่นครับแต่บอลหลุดไปแล้ว ผ่านบอลไม่แม่นยำเลยนะครับบอลหลุดออกไปคริสเตียโนโรนัลโด เชส ฟาเบรกาส ครองบอลได้ไม่ดีครับตอนนี้ ไม่ต้องถึงมือผู้รักษาประตูครับกองหลังจัดการเรียบร้อย มาทิช ต้องมีเพื่อนมาช่วยแล้วนะครับ เลโอเนลเมสซี่ อิบราฮิโมวิช แม่กองหลังรับกินสบายเลยนะครับจากจังหวะแบบนี้ ได้ง้างแล้วครับพรุ่งนี้พยายามใช้ได้ครับโอ้โหเป็นประตูที่น่าทึ่งจริงๆครับ ก็ไม่อยากเชื่อว่าจะยิงจากตรงนั้นนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาคิดแบบนั้นหรือไม่แต่เป็นประตูจากมุมแคบครับ
ลูกยิงไม่มีอะไรจริงๆ ผู้รักษาประตูพลาดเลยต้องโดนลงโทษอย่างนี้
ประตูแรกครับ 1-0 เอาละครับยังพาบอลไปข้างหน้าพากินแดนขึ้นมา เนย์มาร์ สลาตัน อิบราฮิโมวิช และเขาเห็นตำแหน่งของผู้รักษาประตูครับ จะไปทางไหนดีครับจะช่วยฝั่งไหนดี เดียโก้ คอสตา ทำดีมากครับโอกาสทองจริงๆครับ ว่าไปแล้วนะครับเมื่อก่อนเชลซีไม่ใช่ทีมที่ยิ่งใหญ่ในลอนดอนนะครับแต่ว่าความสำเร็จที่พวกเขาทำได้ในตอนนี้นะครับโอ้โหยอดเยี่ยมเหลือเกินครับ
ก็ถือได้ว่าพวกเขาเป็นทีมอันดับหนึ่งในลอนดอนได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยทุกปีเลยนะครับ
เลโอเนล เมสซี่มีเพื่อนมาช่วยทำเกมแล้วนะครับ ต้องเล่นให้เนียบที่สุดนะครับแต่สุดท้ายก็โดนดักเอาไว้ได้นะครับเกมเปลี่ยนครับ เมสซี่พลิ้วเหลือเกินครับนี่คือโอกาสครับ พวกเขาเซ็งกันแล้วครับสองคนนี้คุณวิศักดิ์ดูนะครับ
นั่นแหละครับผมคิดว่าเขาควรให้บอลกับเพื่อน
มาทิช เดียโก้ คอสตา เอโด เป็นโอกาสซัดจังหวะนี้ครับผู้รักษาประตูจัดการจังหวะนี้ได้ดีมากๆครับจังหวะยิงก็ยิงดีครับ เสียงหวีดดังหมดครึ่งแรก เอาละครับพักครึ่งครับคุณวิศักดิ์มีประตูเกิดขึ้นแล้วนะครับ คุณคิดว่ามันจะดีกว่านี้ไหมครับในครึ่งหลัง
ผมคิดว่าน่าจะได้หมายคิดว่าคุณภาพนั้นใกล้เคียงกับสิ่งที่เราคาดหวังกันเอาไว้นะครับ แต่ก็คงมีประตู
ผู้ตัดสินเช็คทุกสิ่งทุกอย่างครับพร้อมแล้วนะครับฟารุวิดเริ่มครึ่งหลังครับ บอลคืนกลับไปที่เขาอีกครั้งหนึ่งครับเร็วมากครับ เติมขึ้นมาทางซ้ายแล้วครับ เป็นบอลของพวกเขาครับตอนนี้ ผ่านบอลคืนกลับไปได้เร็วครับ เลโอเนล เมสซี่ เอดานอาซา แฟนบอลปรบมือให้เลยนะครับตอกส้นอย่างชาญฉลาดครับ แท็กเกิลได้ดีมากครับแต่ว่าเสียบอลโอกาสมาถึงแล้วครับยิงได้ดีมาก อุ้ย พลาดได้ไงครับ
โอกาสมีน้อยมากเลยครับแต่คุณต้องจัดการให้ได้อย่าปล่อยให้หลุดลอยไป
เชลซีบุก เป็นการครองบอลครับตอนนี้ เป็นเกมลุกที่น่าชื่นชมมากครับ ดูนะครับเป็นประตูที่น่าทึ่งเหลือเกิน เป็น 2-0 ครับ จอห์นเทอร์รี่ ดิเอโก้ คอสตา เปลี่ยนการครองบอลแล้วครับตอนนี้ เขาได้แรงหนุนทางขวาแล้ว ส่งบอลคืนครับ สลาตัน อิบราฮิโมวิชเพื่อนว่างแล้วนะครับจะส่งทางไหนดีจังหวะนี้สวยครับ ลองซัดเป็นแล้วนะครับโลนสาวกระดอนออกมาครับ อาซามัว ต้องระวังมากครับในการครองบอลครับพวกเขาเสียบอลอีกแล้วครับ เปโดร จังหวะเปิดบอลครับ ครอสเข้ามานะครับแต่ว่าเข้ามือผู้รักษาประตู สลาตัน อิบราฮิโมวิชรอเพื่อนขึ้นเติมจังหวะนี้ครับ อิบราฮิโมวิชบอลหลุดไปแล้วครับพวกเขาเสียบอล เนย์มาร์ ได้ลุ้นแล้วนะครับ ยิงประตูได้เด็ดขาดครับ นี่เป็นประตูที่2ของเขานะครับหยุดเขาไม่ได้แล้วครับ
ผมคิดว่าแนวป้องกันเล่นกันใช้ได้นะครับ แต่ว่าการ ยิงประตูนี้ต้องยอมรับเลยครับ
Goal scorer for Arsenal in the 84th minute,
นำได้ดีครับ
number 10,
3-0 ครับ
Lionel Messi.
รอเพื่อนมารับบอล โยฮันคาบาย ดิเอโก้ คอสตา สกัดโดยอาซามัวเควัตโว เอาละครับถึงเวลาแล้วผู้ตัดสินปานวิดหมดเวลา
I hope you've enjoyed your trip to our stadium. Thanks for coming and safe journey home.
จบแบบ นี้ก็ดีนะครับผมเองก็อยากให้จบเกมโดยเร็วแมตช์นี้ไม่ดี
Bye-bye.